Mid Year Sale ครั้งที่ 3 มาแล้วค่ะ รอบนี้นะคะ เรียกว่าเราขนขบวนกระเป๋านะคะ ที่ทั้งกระทัดรัดน่ารัก Quiet Luxury นะคะ ทั้งคุ้มทั้งสวยทั้งดีนะคะ เอาไว้ในที่นี่ที่คุ้มมาก ๆ ที่สุดเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาให้ดูนะคะ 3 รุ่นนะคะ ใน 6 รุ่นกันมีรุ่นไหนบ้างไปดูพร้อมกันเลยค่ะ มาที่รุ่นแรกกับ Classic 80 ค่ะ รุ่นนี้นะคะ เรียกว่าผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและฟังก์ชันจัดเต็มเนี่ยไว้พร้อมกันเลย ให้ดูนิดนึงนะคะว่าด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเขาจะทำมาเป็นช่องแบบมีการแต่งนะคะ สามารถใส่ของอะไรจุกจิกของเรานะคะ ได้เลยทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ ให้ดูช่องหลักนิดนึงเพราะช่องหลักเนี่ยเวลาใส่ของแล้วนะคะ คือมันจะเป็นพอชั่นที่แบบดีมากพอดีลงตัวมีให้เราครบทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซน cosmetic เนาะหรือว่าเป็นโซน safety ก็ตาม และให้ดูด้านหลังค่ะ ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องพกกระเป๋าสตางค์เลยนะคะ เพราะว่าครบจบในใบเดียวเลยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 2,590 บาทนะคะ ตอนนี้เราเอามาหั่นราคาค่ะ เหลือแค่ 1,899 บาทค่ะ รุ่นที่ 2 Classic 23 ค่ะ รุ่นนี้นะคะบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยเขา restock มาให้เนี่ยเฉพาะสำหรับ Mid Year Sale 2 สีนี้ Limited Edition มากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสี Smoke Gray นะคะ แล้วก็จะมีสีนี้ด้วยนะคะ คือสวยมาก ใครชอบเขียวๆเนี่ยไอ้บอกเลยว่า love มาดูฟังก์ชันไปพร้อมกันนะคะ รุ่นนี้เนี่ยนะคะ จัดเต็มมากด้านหน้านี่คือใส่โทรศัพท์มือถือได้เต็มที่ทุกรุ่นเลย เพราะว่าดีงามนะคะ แล้วก็ด้านในให้ดูนี่นี่พอใส่ของจัดเต็มนะคะ ฝั่งนี้มีช่อง safety มีอเนกประสงค์นะคะ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็คือสามารถใส่ลิปสติกได้มีโซน cosmetic แล้วนะคะ ตามฉบับของ Hadara ไม่พอนะคะ ด้านหลังให้ดูตรงนี้นิดนึงเขาก็จะทำเป็นพอชั่นที่แบบมันกระทัดรัดแต่มันใส่ของได้ครบจริง ๆ เพราะดูค่ะ ดูช่องใส่บัตรและดูช่องใส่เงินนะคะ ตรงนี้คือแทนกระเป๋าเงินไปได้เช่นกันเลยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยราคาเต็มเขาอยู่ที่ 2,690 บาทนะคะ เราเอามาหั่นราคาถึง 29%ค่ะ เหลือแค่ 1,899 บาทค่ะ อีกรุ่นนะคะกับ Classic 56 ค่ะ รุ่นนี้นะคะ เป็นกระเป๋าทรง barquette ที่ลูกค้า love มาก เพราะน้องมีความเป็นกระเป๋ารอบด้านรอบทิศทางและฟังก์ชันเนี่ยจัดเต็มสุดๆเลยนะคะ ให้ดูนี่เลยด้านหน้าตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีความนี่เปิดมาได้นะคะ แล้วก็จะมี 2 ฝั่งที่สามารถเก็บของจุกจิกของเราได้เลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ ด้านข้างทั้งสองฝั่งนะคะ สามารถเก็บ gadget อะไรของเราที่เรามีเยอะแยะตรงนี้ได้เลยและที่สำคัญเดี๋ยวไอให้ดูด้านในนิดนึงนะคะ ด้านในเนี่ยคือน่ารักมากใส่แบบสมุดโน้ตครึ่ง A4 ได้ iPad mini ใส่ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นแบบนี้มีโซนอะไรเยอะแยะเลยอ่ะขอเนี่ยให้ดูนี่นะคะ เห็นไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะใส่ของได้จัดเต็มเลย เอาไปทำงานก็ได้ เอาไปเที่ยวก็คือสะดวกมากเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ มีช่องเก็บของอะไรให้เราเนี่ยเยอะแยะเลยดังนั้นเนี่ยรุ่นนี้ต้องมีค่ะ ราคาเต็มของน้องนะคะ 2,490 บาท เขาเอามาลดถึง 23%ค่ะ เหลือ 1,899 บาทค่ะ นี่แค่ 3 รุ่นแรกนะคะ จริงๆเนี่ยเรายังมีอีก 3 รุ่นนะคะ ที่เดี๋ยวมารอดูกันว่ารุ่นไหนเนี่ยจะโดนใจพี่ๆกันบ้างเลยค่ะ